ต่างกันลิบลับเลย ฝั่งหนึ่งมาจากญี่ปุ่นครับ อีกฝั่งหนึ่งคือที่จีน 4 สูบกับ 6 สูบผู้ชม งานโคกหนองนาโมเดลนะฮะ SANY ติดปีกบุงกีเล็กกว่า แต่ว่าตักแต่ละตักได้ตักใหญ่ครับ เกินอุ้ม แม่สองคันผู้ชม ไล่จี้ตูดกันเลยต้อนรับนะฮะก็สู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมครับทินทวนิตขอประสู PC 210 รุ่น 10 M0 ฮะจากทีมงานแก้วสง่า กับ SANY SY 204 เอา รุ่นท็อปของเขา มาเจอรุ่นน้องของ SANY ฮะ ใครจะจวดใครจะจ้าดแต่ที่แน่ๆครับ SANY ติดปีก งานขุดสาผู้ชมทอยดิน โดยที่ไม่ใช้รถ10 ล้อไม่ใช้รถ6 ล้อทอยนะฮะ งานโยนมือครับจอยเวนเจอร์กัน6 สูบ ขอมันเร็วเทอร์โบ165 แรงม้าครับในฝั่งของโคมัสุ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็ม ส่วน SANY ครับ158 4 สูบคอมมันเร็ว คันนี้บุ้งกี1คิวฮะ ส่วนคันนู้นบุ้งกี 0.93 ติดปีกมา2ฝั่งเลย ตักทีนึงนี่ ก็บอกว่าเกิน limit ของตัวเองฮะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่ามันกระดกไหม แหมเสียง <laughs> เครื่องคัมมินนะ ดังฮุบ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 อยู่ ตามสไตล์ของเขา ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ครับสำหรับแบรนด์โคมัสุในการออกแบบรูปลักษณ์ ไล่มาตั้งแต่รุ่น 7 การดีไซน์ก็ยังไม่หนีกันสักเท่าไหร่ บุงกีออกแบบมาสวยครับแต่ปัญหาก็คือว่ามันคายดินไม่หมดนี่แหละ นั่นก็เพราะว่าท้องบุงกีค่อนข้างลึก ปากแคบแต่ลึกนะฮะ การดีไซน์ถือว่าลงตัว สวยงาม เห็นบุงกีครั้งแรกแล้วหลายคนบอกว่าสวย โดนตาโดนใจ เครื่อง6สูบครับทำงานวันหนึ่ง ไม่เกิน160ลิตร ต่อ1วัน สำนักนี้เขาชอบโคมัสุครับ ตอนนี้ก็มี106ไป เดี๋ยวพาไปดูฝีมือฮะ ในฝั่งของ SANY กัน กับบ้งกีที่ อัพกันมาใหม่ติดปีครับผู้ชม ข้ามฟากครับมาดูฝั่งของ SANY หน่อย กับบุ้งกีขนาด 0.93 ฮะเสริมปีกมา2ฝั่ง ขุดคลองไส้ไก่ครับ ติดปีกมาในคมกริบเลย ใบมีดรถไถหรือว่าใบมีดรถเกรดนะครับ ทำมุมอยู่ที่ประมาณ 45 องศา2ฝั่ง น้ำมันก็ประมาณวันละ 4,000 กว่าบาทฮะ เหลืออยู่ ทำงานชั่วโมง ชั่วโมงละ 2,000 กับรถพิกัดขนาด 20 ตัน เป็นไงบ้างฮะ ดึงปุ๊บ เนียนกริบ ตามแนวครับ ฟันก็คือให้ลงร่องเดิมนี่แหละ ถึงจะได้แนวที่ตรง เรียบร้อยนะฮะคลิปนี้ เจอกันครับคลิปหน้าลาแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย